สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ หก กุมภาพันธ์นะครับสำหรับฮานอยปกติยังเป็นอะไรที่ขี้เหร่อยู่ครับ ยังไม่โงหัวขึ้นมาเลยครับสำหรับฮานอยปกติ ก็ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อไปเบาๆครับเป็นสามฮานเป็นฮานอยหนึ่งในสามที่ขี้เหร่ของเขานะครับ แต่วันนี้อาจจะมาก็ได้เนาะแต่ใครจะไปรู้ แต่ในเมื่อมันยังไม่มาครับ ถ้าชอบเบาๆครับ ถ้าชอบตามไปเบาๆก่อนแล้วกันนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เข้ามารับชมรับฟังแนวทางได้นะครับ แล้วก็ไม่อยากพลาดนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับผม ฮานอยปกติเมื่อวานหนึ่งแปดสี่หกสอง หนึ่งแปดสี่หกสอง วันนี้เด่นสุดหนึ่งครับ วิ่งบนรุ่นล่างหนึ่งหน้ามีหน้ามาหน้าโดนครับ หนึ่งอะไรดีหนึ่งอะไรดี หนึ่งสองครับหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งแปดอ้าวหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกครับ หลังจากหยุดหนึ่งวันรู้สึกมีอยากจะพูดอะ <laughs> รู้สึกมีรู้สึกมีแรงรู้สึกมี power ที่จะพูดครับ แต่ถ้าอัดตั้งแต่อาทิตย์ถึงศุกร์โอ้โหเหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> หนึ่งแปดครับ หกสี่ครับ สี่หกครับสี่หกแล้วก็แปดหกครับ มัดหกเข้าไปครับมัดหกเข้าไป ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยปกตินะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมาลุ้นกันครับ ฝากไว้พิจารณาเนาะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับผม